ครับจะมาสอนเล่นกีต้าร์เพลงนางเอยนะครับผมครูเป่านะครับจากช่อง SMS Music นะครับก็เพลงนี้เป็นเพลงที่มี request เข้ามานะครับแล้วก็เป็นเพลงที่น่าสนใจจริงๆจะทำแล้วแหละก่อนหน้านี้แต่ว่าไม่ได้ทำเนาะทีนี้เพลงนี้นะครับจะอยู่ original จะอยู่ใน Key A นะครับแต่ว่าผมมาเล่นเป็น G นะเพื่อให้เล่นง่ายขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ อีกอย่างนึงก็คือเผื่อว่าเสียงร้องนะครับแล้วก็หนีบ capo ใน fret ที่2นะครับคือถ้าเกิดเสียงร้องเนี่ยสูงไปนะอาจจะไม่หนีบ capo ก็ได้นะครับก็จะร้องง่ายขึ้นอันนี้เล่นไปกับYouTube ได้เลยนะครับหนีบ capo ใน fret ที่2คอร์ดที่ใช้นะครับก็จะมีคอร์ด G นะครับ เพลงนี้ก็ดีจังหวะแบบเป็นจังหวะเร็วขึ้นมานิดนึงนะครับ คอร์ด G นะครับมี A minor นะครับ A minor มีใช้บางตอนนะแล้วก็ B minor นะครับ B minor จะจับทาบหรือไม่ทาบก็ได้นะครับมี2แบบ แล้วก็คอร์ด C นะครับ คอร์ด D นะครับ แล้วก็ E minor นะครับก็ใช้อยู่6คอร์ดนี้นะครับก็ไปลองฝึกมาให้คล่องนะใน6คอร์ดนี้ทีนี้เกือบทั้งเพลงนะครับ 95% เลยแหละของเพลงนี้ก็จะเป็นเซตคอร์ดที่วนนะครับก็จะมีเซตคอร์ดอยู่ประมาณนี้นะครับแต่จะมีบางช่วงมีแค่2ช่วงนะครับที่ไม่ได้ใช้เซตคอร์ดนี้เดี๋ยวผมจะลองเดี๋ยวพูดถึงตรงนั้นด้วยนะโอเคทีนี้มาดูใน 95% ของมันก่อนนะครับก็คือฝึกคอร์ดเซตนี้ก็เล่นได้เกือบทั้งเพลงแล้วแหละนะครับทีนี้ความเร็วของเพลงมันอยู่ที่75นะครับประมาณนี้ pattern ที่ใช้นะครับผมเอา pattern ของเพลงช้ามาได้เลยเนาะก็ใช้ใน pattern นั้นได้เลยนะครับ ลองดู pattern นะ3 4ลงลงขึ้นลงขึ้นลงลงนะครับเป็น pattern อันนี้เลยนะ มาทีนี้มาดูเซตคอร์ดของมันนะครับเซตคอร์ดนี้จะเป็นเกือบทั้งเพลงเลยนะครับ ก็จะมีคอร์ด G นะครับ G ไป B minor E minor B minor C B minor C D นะครับ B minor ก็จะเป็นแกนหลักนิดนึงนะ ทีนี้มาลองดูกันนะครับ one two three ไป E minor B minor ไม่ทาบก็ได้นะครับ C B minor C แล้วก็ D นะครับ นะครับ ส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นคอร์ดมีอีก2เซตเนาะเมื่อกี้เรามีเซตหนึ่งแล้วใช่ไหมครับที่เป็น main หลักนะครับในการเล่นแต่ทีนี้มันจะมี2เซตที่มันเล่นไม่เหมือนเดิมเนาะมาดูเซตแรกก่อนนะครับก็จะเป็นหลังจากที่เล่นเซตเดิมเนี่ยไป4รอบแล้วมันจะเล่นไปถึงเซตนี้นะครับเดี๋ยวมาลองดูกันนะ one two three ไป ลง แล้วก็ C ตรงนี้จะครึ่งห้องนะครับ ตรงครึ่งห้องนะครับก็จะเป็น ผมก็จะใช้เป็นลงลงลงขึ้นลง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 ขึ้นลงลงนะครับตัดตัวขึ้นออกไปนิดเดียวเองนะครับ แล้วก็เซตถัดไปนะครับก็จะเป็นอีกเซตนี้นะครับมีครึ่งห้องอีกนะครับช่วงท้ายๆนะครับก็ใกล้ๆกันนะมี A minor เพิ่มเข้ามานะครับในเซตนี้ ลองดูนะ one two three ไป คล้ายๆเดิมนะไป A minor นะครับ ครึ่งห้อง C ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ในส่วนของเพลงเนาะไปเป็นที่เป็นจังหวะเรกเก้นะครับทีนี้เวลาพอเล่นเป็นจังหวะเรกเก้เนี่ย pattern การดีดมันก็จะไม่เหมือนกันเนาะอันนี้ถ้ามือใหม่เนี่ยก็ดีดแบบเมื่อกี้ก่อนง่ายๆนะครับไปก็ดีดแบบท่อง pattern ได้ก็เล่นได้เลยถ้าเป็นเรกเก้เนี่ยก็ advance ขึ้นมาหน่อยนะครับเริ่มจับได้ ทีนี้ pattern ของมันเนี่ยเราเป็นดีดลงขึ้นก็ได้นะครับลงขึ้นแล้วก็หยุดเนาะมันจะเป็นแบบนี้นะครับลง นี่คือ pattern ของมันแล้วก็ให้เสียงมันสั้นนะครับที่สุดเหมือนถ้าเราจับ E minor ก็ได้นะครับสมมุติเป็นคอร์ดที่แบบเราฝึก ผมจะใช้มือซ้ายนะครับมาช่วยหยุดเสียงด้วยนะครับเพื่อที่ว่านี้ก็จะได้ feel ของเรกเก้เนาะวัน ลงขึ้น ขึ้นลงขึ้น เสียงมันจะสั้นนะครับลงขึ้นหยุดขึ้นลงลงขึ้นหยุดขึ้นลงขึ้น ถ้าท่องประมาณนี้ก็พอได้นะลองเปิด metronome นะ มันไม่เร็วมากนะ one and two and three and four ลงขึ้น ขึ้นลงขึ้นหยุดขึ้นลงขึ้นหยุดขึ้นลง ก็เพลงนี้ก็ถ้าเล่นแบบธรรมดานะครับก็สำหรับมือใหม่ก็ผมว่าฝึกได้นะแต่ว่าถ้าเริ่มเล่นเป็นแบบเรกเก้เนี่ยจะร้องยากนะครับอาจจะต้องมีนักร้องอีกคนหนึ่งเพราะขนาดผมเล่นเองเนี่ยยังรู้สึกว่าร้องยากจากตอนแรกนะครับก็จะ advance ขึ้นมาหน่อยเนาะก็ไปลองดูนะครับก็จะมี2 pattern อันนี้ที่รวมๆกันนะแต่เราจะใช้ pattern แบบง่ายดีทั้งเพลงก็ได้โอเคยังไงก็เดี๋ยวอย่าลืมไปดูใน part ที่2นะครับฝึกอันนี้ก่อนแล้วก็ไปเล่นกับ part ที่2ที่เล่นไปกับเพลงนะครับเพราะว่าอันนี้จะสอนในรายละเอียดว่ามีคอร์ดหรือว่ามีอะไรยังไงนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับฝากช่องเอาไว้ด้วยนะครับฝาก Subscribe แล้วก็กดไลค์ใน Facebook นะครับแล้วก็เข้ามาพูดคุยกันได้เนาะ Request เพลงเข้ามาเรื่อยๆนะครับก็จะทำให้เรื่อยๆนะโอเคแล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ